สวัสดีครับวันนี้นะครับจากร้านเครื่องมือช่างครับวันนี้เรามีสินค้ามารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับก่อนตัดสินใจสั่งซื้อนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นปั๊มน้ำแบบอัตโนมัตินะครับยี่ห้อ New Bolic รุ่น SP999 นะครับ ชุดนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,400 บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อสินค้าแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับใต้คลิปใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับสินค้าเก็บเงินปลายทาง 1,400 บาทไม่มีบวกเพิ่มนะครับ มาดูสเปคของตัวเครื่องนะครับเป็นยี่ห้อของ New Bolic นะครับเป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติ ตัวนี้ใช้กำลังไฟอยู่ที่220โวลต์นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่430 วัตต์นะครับดูดน้ำได้ลึก9 เมตรนะครับดูดน้ำได้ลึก9เมตรและส่งน้ำได้ไกลถึง32เมตรนะครับ ดูดน้ำตัวนี้ ดูดน้ำได้32ลิตร34ลิตรต่อนาทีนะครับน้ำหนักตัวเครื่อง อยู่ที่ 1.5 กิโลนะครับ ท่อนะครับท่อที่เราต่อนะครับท่อ1นิ้วนะครับ ชุดนี้ราคา 1,400 บาทนะครับ มาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องฝั่งนี้นะครับจะเป็นทางน้ำเข้านะครับที่เราต่อลงบ่อหรือว่าสระนะครับต่อลงบ่อลงสระ ตัวนี้จะเป็นท่อน้ำออกนะครับที่เราเอาไปใช้งาน มาดูข้างหน้านะครับข้างหน้าจะเป็นใบพัดนะครับตัวนี้เป็นใบพัดทองเหลืองนะครับอย่างดีไม่มีสนิมนะครับรุ่นนี้เป็นใบพัดทองเหลืองอย่างนี้นะครับ มาดูตัวที่เราต่อลงไว้แล้วนะครับต่อสระไว้แล้ว การใช้งานให้ดูจะรีวิวการใช้งานให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นท่อทางน้ำเข้านะครับเราจะต่อลงสระนะครับลงบ่อที่เราจะใช้งานนะครับ ทุกครั้งนะครับลูกค้าต้องใส่หัวกระโหลกนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าหัวกระโหลกนะครับกันน้ำไหลย้อนกลับนะครับไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับ น้ำจะได้ขึ้นมาอยู่ที่ตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีทองเหลืองนี้นะครับ ถ้าเราต่อปั๊มน้ำเสร็จแล้วนะครับต่อเสร็จแล้ว เราต้องเติมน้ำตรงนี้ให้เต็มนะครับเผื่อน้ำจะได้เข้ามาที่มอเตอร์นะครับจะได้ทำงาน จะได้ดูดน้ำขึ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นท่อน้ำออกที่เราไปใช้งานนะครับ ดูนะครับเราจะเปิดให้ดูนะครับตัวนี้เป็นอัตโนมัตินะครับเราเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับเราต่อปลั๊กไว้แล้วเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับ เปิดปุ๊บก็ทำงานได้เลยนะครับ ทำงาน ฟังเสียงเครื่องนะครับเสียงเครื่องจะเป็นเสียงเบามากเลยครับ ถ้าเราจะปิดวาล์วตรงนี้นะครับปิดวาล์วปุ๊บ มันก็จะตัดเองอัตโนมัตินะครับตัวนี้เป็นแบบปั๊มอัตโนมัตินะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับใต้คลิปใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,490 บาทเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ลูกค้านะครับอย่าลืมใส่หัวกะโหลกนะครับถ้าลูกค้าไม่ใส่หัวกะโหลกอยู่ข้างล่างนะครับน้ำจะไม่ขึ้นนะครับ ใส่แล้วต่อท่อแล้วนะครับต้องเติมน้ำตรงนี้ให้เต็มนะครับ ถ้าลูกค้าเติมไม่เต็มนะครับ น้ำจะไม่ขึ้นนะครับ ต้องเติมให้เต็มนะครับ สนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินตอบกลับนะครับขอบคุณครับ